ราชวงศ์ญี่ปุ่น ราชวงศ์ญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในราชวงศ์ที่มีการสืบทอดสันตติวงศ์มาอย่างยาวนาน ตั้งแต่การขึ้นครองราชย์ของจักรพรรดิจินมุ โดยเป็นราชวงศ์ที่ปกครองประเทศยาวนานที่สุดในโลกถึง 2,683 ปี และเป็นราชวงศ์ที่มีการสืบสันตติวงศ์มากที่สุดในโลก จนถึงปัจจุบันรวมได้ถึง 126 รัชกาลแล้ว แต่นักประวัติศาสตร์ส่วนมากอ้างว่า จักรพรรดิ 14 พระองค์แรกเป็นจักรพรรดิในตำนาน อนึ่ง เนื่องจากประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนั้นเริ่มทีหลังจากการมีจักรพรรดิ 14 พระองค์แรก จึงเป็นเรื่องถกเถียงกันว่าหากยังไม่ได้มีการรวมชาติใดๆ จะมีจักรพรรดิได้เช่นไร สัญลักษณ์ประจำราชวงศ์ก็คือเบญจมาศ หรือพระราชลัญจกรดอกเบญจมาศ ราชวงศ์ญี่ปุ่นเป็นราชวงศ์แห่งเดียวในโลกในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่ถึงแม้จะพ่ายแพ้ในสงคราม แต่พระราชวงศ์ก็มิได้ถูกล้มล้าง แม้จักรพรรดิโชวะจะเป็นผู้ให้การต่อต้านการทำสงคราม แต่ก็เป็นผู้คุมอำนาจสำคัญของการทำศึกต่อต้านฝ่ายสัมพันธมิตร ที่ยินยอมให้สหรัฐอเมริกาเข้าควบคุมญี่ปุ่น แทนการถูกนำตัวไปขึ้นศาลโลกในฐานะอาชญากรสงครามและล้มล้างพระราชวงศ์ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเรียกจักรพรรดิว่าเทนโน แปลว่า พระเจ้าสวรรค์ ซึ่งเป็นคำจำกัดความของพระเจ้าแผ่นดินญี่ปุ่น ราชวงศ์ญี่ปุ่นเคยได้รับการเคารพในฐานะอวตารเทพ จนกระทั่งปีค.ศ. 1946 จักรพรรดิโชวะมีพระบรมราชโองการว่าทรงเป็นคนธรรมดา และประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งประเทศญี่ปุ่น ตามกฎมณเฑียรบาลของราชวงศ์ญี่ปุ่น ปีค.ศ. 1947 ในราชวงศ์จะมีการเรียงลำดับโปเจียมจากสูงสุดไปต่ำสุด เช่น สมเด็จพระจักรพรรดิ สมเด็จพระจักรพรรดินี สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระราชอัยยิกา มกุฎราชกุมาร และมกุฎราชกุมารี เป็นต้น หลังการล้มล้างพระบรมวงศานุวงศ์ 11 สาขา เพื่อความอยู่รอดของราชวงศ์ในปีค.ศ.
1947 ทำให้มีการสืบราชสมบัติในสายของจักรพรรดิไทโช เฉพาะฝ่ายหน้า หรือพระบรมวงศานุวงศ์ชาย และมีลูกหลานที่เป็นชายเท่านั้น แต่ส่วนของฝ่ายใน หรือพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายหญิง จะไม่มีสิทธิ์ในการสืบราชสมบัติทั้งที่ไม่สมรสหรือสมรสแล้ว รวมไปถึงลูกหลานที่เกิดจากฝ่ายในก็ไม่มีสิทธิ์ในการสืบราชสมบัติเช่นเดียวกัน